แม่
ในภาวะที่ข้อมูลน้ำท่วมล้นทะลักแบบนี้นะคะ การแจ้งเกิดของคลิปรู้สู้ Flood ที่เข้าใจง่าย จึงทำให้เกิดกระแสตอบรับอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการที่มีแฟนเพจมากมายค่ะ เข้าไปคลิกไลค์ด้วยความประทับใจมากกว่า แปดหมื่น คน แถมคุณปลาวาฬก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะ ขณะที่ว่ามีแอปพลิเคชันสร้างปลาวาฬของตัวเอง ซึ่งเราก็เชื่อนะคะว่าอย่างน้อยค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะมีเพื่อนสักหนึ่งคนใน Facebook ที่ใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปปลาวาฬในแบบฉบับของตัวเอง และในที่สุดการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ ก็กลายเป็นบัตรเชิญสื่อต่างๆมาทำข่าวของพวกเขา ซึ่งเรียกแบบเก๋ๆก็ว่าหัวบันไดไม่แห้งเลยทีเดียวค่ะ มากกว่านั้นนะคะ คลิปรู้สู้ Flood ไม่ได้โด่งดังแต่ในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ แต่ว่าสำนักข่าวระดับโลกอย่าง The Guardian ซึ่งเป็นสื่อชั้นนำแห่งเมืองผู้ดีอังกฤษ ก็ยังนำเสนอข่าวของพวกเขาอีกด้วยซึ่งเนื้อหาในการนำเสนอข่าวนะคะ แปลคร่าวๆได้ว่าคลิปวิดีโอที่มีตัวชูโรงเป็นปลาวาฬสีฟ้านี้ สามารถที่จะอธิบายสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทย ให้คนไทยอย่างเราๆค่ะ สลัดเครื่องหมายคำถามออกจากภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้ ได้ด้วยการเล่าเรื่องแบบง่ายๆ แล้วก็มีเสียงชื่นชมภายในประเทศอย่างล้นหลาม
คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดคาดหวังว่ามีคนดูเยอะก็จะดีใจแต่พอผลออกมาเราไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้ฮะคือแฟนเพจแบบขึ้นแบบ real time เลยฮะจาก ตอนนั้นที่นั่งอยู่ด้วยกันฮะสามร้อยอยู่ๆก็ขึ้นพอคลิปออกปั๊บขึ้นเป็น หกพัน เจ็ดพัน แบบข้ามคืนเดียวแฟนเพจขึ้นมา สองสาม หมื่นตอนจนตอนนี้แบบ หกเจ็ด หมื่นแล้วฮะแล้วก็วิวใน YouTube แบบขึ้นไปถึง หกแสนแล้วฮะ ก็ช็อกว่าอ๋อไอ้ทำไมคนดูเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเดิมทีก็แห้งๆเลยครับน้ำเปล่าคือน้ำเปล่าไม่มีครับ เพื่อนผมว่าอ่ะเอาให้ให้ผมหอบขวดไปกองเอาน้ำเปล่าที่บ้านมาครับเพราะที่บ้านผมมีเครื่องกรองน้ำ อาหารอะไรก็ยังมีไม่พอกินไม่พอใช้แต่ว่าพอคลิปออกไปแล้วอาจารย์เริ่มเห็นคนเริ่มเห็นเริ่มมีแบบ พี่น้องคณะอาจารย์หรือว่าคนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยฮะเอา บริจาคเป็นแบบเป็นเป็นเงินแบบค่าอาหารบ้างหรือว่าเพราะว่าโต๊ะทำงานอย่างนี้ก็ไม่พอฮะคือพอพอมีเงินปั๊บเราก็มาซื้อ ซื้อโต๊ะทำงานได้มากขึ้นนะฮะมันให้ความรู้สึกเหมือนผมตอนเรียนไม่รู้อันนี้อาจจะอาจจะอธิบายยากนะครับคือ เรามาทำอะไรที่มันแบบว่า ค่อนข้างแบบหนักแล้วก็เหนื่อยแต่ว่าเราไม่ได้สตางค์แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือก็ได้กับตัวเราเองได้ความรู้มากขึ้นได้รู้ว่าอ๋อมุมมองคนอื่น เออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ได้มีเพื่อนใหม่ที่แบบว่าแปลกหน้ามากคือเขาไม่รู้จักเรามาเลยฮะแต่เขาก็มาช่วยมาช่วยกันทำแบบสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบเป็นประโยชน์ต่อต่อคนคนส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นมิตรภาพที่ดีครับ
ก็ดีครับ ก็ดีครับแปลกดีอ่ะมันไม่ไม่เคยไม่เคยทำงานอาสาสมัครแบบนี้เลยครับมันมันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราทำกันเป็นงานอยู่แล้วในปกติ แต่ว่าวันนี้มันไม่มีใครได้รับค่าจ้าง ไม่มีใครได้รับเงินทุกคนมีข้าวฟรีกิน ทุกคนมาร่วมมามากันด้วยใจแล้วมาด้วยความรู้สึกล้วนอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออเนี่ย เราใช้ความถนัดของเรา ทำให้อะไรอะไรดีขึ้นได้ มันไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันเหมือนกัน มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปทำ ในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ พี่เจขี่เจตสกีเขาเอาเจตสกีของเขาออกไปช่วยเหลือคนอื่น นั่นเป็น skill ของเขา ทุกคนมี skill ของตัวเอง เอา skill ของเราไปทำอะไรแล้วหรือยัง นั่นเป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะถามตัวเองดูว่า เอ้ยจริงๆเรามีความถนัดนะ เราน่าจะทำอะไรได้อะไรเงี้ยอืม
รู้สึกรู้สึกตัวเองมีประโยชน์ขึ้นมา <laughs> รู้สึกว่าเอ้ยน้ำท่วมปกติเรารู้สึกว่าเราไม่มีประโยชน์อะเราไม่รู้ทำอะไรก็ไปขุดตอนแรกก่อนก่อนนี้ก็ไปทำกระสอบไปทำถุงยังชีพนี่ครับก็รู้สึกดีที่ได้ทำ อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยถึงเราจะไม่รู้ว่าไอ้ถุงนั้นมันจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่า ถุงยังชีพใครจะได้ไปกินอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าได้ทำอะไรสักอย่างแต่พอมาทำอันเนี้ยแล้วคนมันมา feedback เราโดยตรงอ่ะมันเลยยิ่งรู้สึกว่าแบบเออเนี่ย นี่คือประโยชน์ของสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็เลยแบบมีพลังถึงมันจะไม่ได้ตังค์กินมาม่านอนพื้นมันก็ไม่เป็นไรอะสนุกดีครับ
และเมื่อเห็นการทำงานที่ทุ่มเทของพวกเขาแล้วก็อดปลื้มใจแทนคนไทยไม่ได้นะคะ ที่มีคนรุ่นใหม่รวมพลังกันใช้ความสามารถที่ตัวเองมีทำเพื่อคนส่วนใหญ่ในสังคม และถึงแม้ว่าการทำงานหนักของพวกเขาในวันนี้ จะไม่ได้รับค่าตอบแทนเป็นตัวเงิน แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะลืมไปนะคะว่า ค่าตอบแทนอันมหาศาลที่ประเมินค่าไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของความสุขทางใจ ที่บางทีเงินก็อาจจะซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำ หมดเวลาสำหรับรายการ Voice of the Day ในวันนี้แล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกคนมี skill ของตัวเอง เอา skill ของเราไปทำอะไรแล้วหรือยัง นั่นเป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะถามตัวเองดูว่า เอ้ยจริงๆเรามีความถนัดนะ เราน่าจะทำอะไรได้อะไรเงี้ย